นางสาวแพทองธารชินวัตรประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทยจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปในหัวข้อคิดเปลี่ยนโลกสร้างโลกที่ดีกว่าและแก้ปัญหาด้วยความคิดเชิงนวัตกรรมบรรยายโดยนายชาคริตจันทร์รุ่งสกุลผู้ก่อตั้งบริษัทไฟวันวันและที่ปรึกษาด้าน Business Transformation เพื่อแลกเปลี่ยนและระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับกระบวนการคิดเชิงนวัตกรรม สำหรับนำไปปรับใช้ กับการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยมีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านหัวหน้าพรรคนายประเสริฐจันทร์รวงทองเลขาธิการพรรค นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชสสกทมโฆษกพรรครวมทั้งกรรมการบริหารสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกพรรคเข้าร่วมรับฟังจำนวนมาก นางสาวแพทองธารกล่าวว่า หัวใจของกระบวนการคิดเชิงนวัตกรรมเริ่มต้นที่การเข้าใจถึงปัญหาที่แท้จริงเข้าใจคนเพื่อเรียนรู้ปัญหาให้ถึงแก่นจนได้มาซึ่งวิธีการแก้ปัญหาโดยมองว่าพรรคเพื่อไทยสามารถนำเอากระบวนการคิดเชิงนวัตกรรมมาสร้างนวัตกรรมทางการเมืองผ่านสสและสมาชิกในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้ซึ่งพรรคเพื่อไทยซึ่งมีรากจากพรรคไทยรักไทยได้ใช้วิธีการลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาเพื่อให้เข้าใจปัญหา จนนำมาสู่การแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้สำเร็จผ่านหลากหลายนโยบายเช่นสามสิบบาทรักษาทุกโรครวมถึงกองทุนหมู่บ้าน แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วพรรคการเมืองจึงต้องมีการปรับวิธีการเก็บข้อมูลที่ต้องมาจากประชาชนและการรับฟังเพื่อเข้าใจปัญหาที่แท้จริงนำมาผ่านกระบวนการคิดและวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเทคโนโลยีผ่านวิธี ดี ไอ ดับเบิลยู เค พรรคเพื่อไทยสานต่อแนวคิดการลงพื้นที่รับฟังปัญหาประชาชนทั่วประเทศก่อนนำเสนอเป็นนโยบายของพรรคไทยรักไทยซึ่งในขณะนี้ในบริบทที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เรายังไม่เปลี่ยนแปลงคือการรับฟังและการค้นหารากของปัญหาที่แท้จริง เป็นกระบวนการคิดใหม่ที่พรรคการเมืองควรเพิ่มเสริมเข้าไปเพื่อตอบสนองสนองสิ่งใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนและประเทศ
วันนี้ค่ะที่อยากให้มาอยากให้ทั้งไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อที่ปรึกษาหรือเป็นผู้ใหญ่ในพรรคหรือสสนะคะให้ทุกคนได้มีความรู้มากขึ้นเพราะอิงคิดว่าบางทีเนี่ยเราไปอ่านหนังสือหรือเราหาข้อมูลเราอาจจะไม่มีเวลาเนาะเพราะทุกคนก็ต้องยุ่งในการลงพื้นที่ในในวันนี้เป็นโอกาสอันดีเนี่ยไม่ว่าจะแค่จะเอ่อตัวอิงเองตอนทำบริษัทนะคะ เอส ซี หรือว่าพระรามเก้าก็จะเชิญพี่ไว้หรือวิทยากรที่เก่งๆทั้งหลายเนี่ยมาให้ความรู้ในเรื่องของ innovation ซึ่งวันนี้อยากให้ทุกคนมีไอเดียในเรื่องของ innovation เพิ่มมากขึ้นในการดำเนินชีวิตมันไม่ได้ยากเกินไป แต่ว่าให้ทุกคนมีไอเดียว่าเมื่อเราไปพบปะประชาชนเราจะได้มีหัวข้อต่างๆ หรือแนวคิดใหม่ๆ เพื่อ refresh ตัวเองเนาะแล้วก็ refresh ให้ชาวบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอเรียนเชิญพี่ไว้ขึ้นมาพูดกับเราเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ